Read Around ค่ะคุณผู้ชมคะแม้ว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรายังติดอันดับอยู่ในประเทศที่อ่านหนังสือน้อยก็ตามนะคะแต่เราก็ยังพอเห็นทางสว่างอยู่บ้างค่ะเพราะว่ามีหลายๆโครงการนะคะที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เยาวชนของเรานั้นรักการอ่านมากยิ่งขึ้นค่ะอย่างเช่นโครงการที่เราพูดคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะ Nami Books Reading Club ค่ะคุณคิมคะต้องถามคุณคิมต่อเลยค่ะว่าวิธีการที่ Nami Books Reading Club เนี่ยใช้ในการปลูกฝังการรักการอ่านเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยนะคะก็จะส่งเสริมให้เด็กๆอ่านอะไรก็ได้
ค่ะ
นะคะจะเป็นการ์ตูน
หนังสือที่เขาชอบค่ะ
นิทาน หนังสือที่เขาชอบอะไรก็ได้แต่ว่าที่ขอว่าไม่ให้ร่วมในโครงการคือหนังสือเรียนกับหนังสือพิมพ์เพราะว่าอันนั้นอาจจะต้องอ่านอยู่แล้ว
อยู่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอ่านของนานมีบุ๊กอย่างเดียวนะคะอ่านของนานมีบุ๊กของ
อืม
ซี เอ็ด ของสำนักพิมพ์อะไรก็ได้เลยเรายินดีต้อนรับทั้งหมดซึ่งเราก็จะตั้งเป้าให้กับเด็กๆอะค่ะว่าถ้าเกิดน้องๆอยู่อนุบาลหนึ่งถึงปสามก็พยายามอ่านให้ครบยี่สิบเล่มต่อปี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเกิดว่าอยู่ปสี่ถึงปหกก็อ่านให้ครบสี่สิบเล่มต่อปี
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดอยู่มหนึ่ง ถึงมหกจนถึงคุณครูนะคะก็ให้อ่านห้าสิบเล่มต่อปีนะคะแล้วพออ่านแล้วเนี่ยให้เขียนความประทับใจลงในสมุดบันทึกการอ่านความจริงแล้วเนี่ยถ้าอ่านมากกว่ากับเกณฑ์ก็ได้เพราะเราจะมีการแข่งขันนะคะคือเราแบ่งประเทศไทยเป็นห้าภาค
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีเหนือตะวันออกกลางใต้แล้วก็กรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ในแต่ละภาคเนี่ยเด็กๆจะต้องแข่งกันว่าโรงเรียนไหนมีค่าเฉลี่ยการอ่านต่อหัวมากที่สุดนะคะเราก็จะคัดเลือกมาจากห้าภาคนี่เราจะได้แปดสิบคนเพราะว่าของแต่ละระดับชั้นใช่ไหมคะ
มากที่สุด ค่ะ อา ค่ะ
แล้วพอเราคัดเลือกมาแปดสิบคนแล้วเนี่ยเราจะสปอนเซอร์คือทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะสปอนเซอร์ให้เด็กๆมาเข้าค่ายการอ่านที่กรุงเทพนะคะแล้วก็มาทำกิจกรรมมากมายแล้วพอเข้าค่ายเสร็จใช่ไหมคะเราก็จะมีการแข่งขันชื่อว่า
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
Nanmi Books Reading Genius
อ๋อ
นะคะแล้วคนที่แข่งขันชนะบวกกับพฤติกรรมในค่ายแสดงสะท้อนว่าเป็นคนรักการอ่านจริงนะคะ
ค่ะ อา
ก็จะได้รางวัลสิบสิบรางวัลนะคะจะได้โล่จากสมเด็จพระเทพแล้วอีกอย่างเนี่ยอีก
ค่ะ
หนึ่งกิจกรรมก็คือสำหรับคุณครูแล้วก็ศึกษานิเทศนะคะ
ค่ะ
คือเราก็อยากที่จะกระตุ้นให้คุณครูและศึกษานิเทศเนี่ยมามีส่วนร่วมเพราะว่าถ้าปราศจากทั้งสองท่านแล้วเนี่ยนักเรียนก็อาจจะไม่มีแรงผลักดันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้คุณครูเนี่ยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตลอดปี
ค่ะ อ๋อกระตุ้นกระตุ้นนิสัยให้เด็กรักการอ่านอ๋อ
ใช่แล้วใครมีไอเดียเจ๋งจัดออกมาแล้วได้ผลซึ่งทุกอย่างเนี่ยต้องบันทึกแล้วก็รวบรวมมาในเป็นแฟ้มผลงานนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งมาที่นามีบุ๊ก
ค่ะ
ค่ะเราก็จะคัดเลือกของห้าภูมิภาคเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเป็นสองระดับคือครูระดับประถมกับครูระดับมัธยมค่ะ
ค่ะ
แล้วสำหรับคุณครูสิบท่านที่รับรางวัลเนี่ยนอกจากจะได้โล่จากสมเด็จพระเทพแล้วก็จะได้ไปดูงานที่สิงคโปร์
ค่ะ
ซึ่งเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านการอ่านมาก
อ๋อ ค่ะ เด็กๆที่นั่นเขารักการอ่านกันเหลือเกินนะคะทราบว่าในโครงการนี้เนี่ยมีการร่วมมือกับพันธมิตรอย่างทางร้านหนังสือเซียร์บุ๊คเซ็นเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะยังไงคะตรงนี้
คือเรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะให้เด็กๆรักการอ่านเนี่ยทางภาคเอกชนนะคะเราก็ต้องมีการสนับสนุน
ค่ะ
push อีกทางหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆทุกคนเลยที่อยู่ในโครงการเนี่ยจะได้เป็นคูปองส่วนลดพิเศษนะคะซึ่งอันดับแรกนะคะก็จะมีคูปอง
ค่ะ
ห้าสิบ บาท ที่สามารถไปซื้อหนังสือของสำนักพิมพ์
ค่ะ
ซี เอ็ด เล่มอะไรก็ได้เลยที่เด็กๆอยากได้นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถไปใช้ได้สำหรับการซื้อครบ สามร้อย บาทนะคะ ที่ร้าน ซี เอ็ด Book Center กับร้านนานมีบุ๊กนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีคูปองส่วนลดตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบ บาท จนถึงมูลค่า หนึ่งร้อย บาทเนี่ย
ค่ะ
แจกให้เด็กๆสามารถมาซื้อหนังสือของสำนักพิมพ์นานมีบุ๊ก
ค่ะ
ซึ่งก็ซื้อได้ทั้งที่ร้านนานมีบุ๊กหรือว่าที่ร้าน ซี เอ็ด Book Center ได้ทุกสาขาเลยค่ะ
ได้ทั้งนั้นเลย ค่ะ อันนี้ก็คือพันธมิตรที่มา เอ่อ ร่วมโครงการดีๆ ก็นับเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณคิมคะหลังจากดำเนินโครงการนี้แล้วเนี่ยเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ความจริงแล้วเนี่ยเราทำมา สิบ ปี แล้วก็มีทั้งคุณครูแล้วก็เด็กๆเองเขียนจดหมายมาหาเราค่อนข้างมาก
ค่ะ อ๋อมีแฟนคลับเยอะ
มีแฟนคลับค่ะ
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าพอโรงเรียนสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยนานมีบุ๊กจะส่งไอเดียการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้คุณครูเอ่อเป็นประจำ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการจัดสัมมนาเวิร์กช็อป
ค่ะ อ๋อ
ให้กระตุ้นครูตลอดเวลาว่า เอ้ย ตอนนี้เทรนด์มาเป็นแบบนี้นะ best practice จากประเทศอื่นเป็นอย่างไร จัดฟรีทั้งปีเลยอะค่ะ
ค่ะ
ทำให้ครูก็มีการตื่นตัวนะคะ
ค่ะ
จากแฟ้มผลงานที่เราดูตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนถึงปีที่เก้าเมื่อปีที่แล้วก็รู้สึกว่าโหพัฒนาเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็มีเด็กคนนึงอะค่ะจากจังหวัดสุรินทร์นะคะเขียนจดหมายมาบอกว่าเนี่ยที่โรงเรียนเขาเนี่ยก็มีหนังสือแค่แบบสิบเล่มเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆของเขาเนี่ยเหมือนกับเราเรากำหนดให้อ่านยี่สิบใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เขาก็อ่านเหมือนกับว่าเล่มซ้ำอะค่ะหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ
อ๋อตายน่ารัก
ใช่ แต่เขาบอกว่าเขาอยากทำความดีให้กับในหลวง
ค่ะ
เขาอยากอ่านหนังสือ
ค่ะ
ซึ่งเรารู้สึกเฮ้ยแบบดีมากเลยค่ะ ทำให้มันเข้าเข้าถึงเด็กทุกประเภทจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือ คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เราเห็นเป็นรูปธรรมนะคะ
ค่ะ
เอ่อ คุณคิมคิดว่าข้อดีในการที่เด็กๆเนี่ยรักการอ่านมากยิ่งขึ้นเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ ก็คิมคิดว่าถ้าเด็กๆได้อ่านหนังสือมากขึ้น แล้วก็อ่านหลากหลายมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนเป็นการเปิดโลกนะคะ เพราะว่าพอเด็กๆอ่านวรรณกรรมหนึ่งเรื่อง ได้เรียนรู้ถึงชีวิตของตัวละคร ปัญหาที่ตัวละครเจอ
ค่ะ
ซึ่งความจริงแล้วอาจจะเป็นกระจกเงาสะท้อนชีวิตของเขาเอง บางครั้งถ้าเป็นชีวิตของเขาเองเขาอาจจะมองไม่ออก
ค่ะ
แต่ถ้ามองผ่านสายตาหรือการกระทำของตัวละครในหนังสืออะค่ะ ก็อาจจะทำให้เข้าใจมากขึ้น อย่างถ้าเกิดโกรธคุณแม่อยู่ว่าทำไมแม่ฉันชอบทำแบบนี้
ไม่เห็นเข้าใจฉันเลย
ไม่เข้าใจฉันเลย พอมาอ่านวรรณกรรมอย่างเช่น
ค่ะ
ถึงแม่เพี้ยนหนูก็รัก อ่านอันนี้จบก็จะ
ค่ะ
อ๋อ บางครั้งแม่เขาก็มีปัญหาของแม่เขานะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่แม่ทำก็คือเป็นเพราะรักเรา
ค่ะ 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 แล้วเราก็หวังว่าโครงการดีๆ
ค่ะ
อย่างนานมี Books Reading Club นะคะ จะช่วยทำให้เด็กไทยนั้นเติบโตขึ้นพร้อมกับนิสัยรักการอ่านค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณคิมจงสถิตวัฒนาเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้ให้เกียรติเรามาพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวของนานมี Books Reading Club ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปบุกโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าพวกเขาสนุกสนานกับการอ่านมากน้อยแค่ไหนค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ อย่าลืมส่งคำแนะนำติชมมาได้ที่ readaround at c เอ็ด ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ